วัดใหม่ยายแป้นขอเชิญร่วมพิธีเจริญกรรมฐานอัญเชิญ พระประธานขึ้นประดิษฐานในอุโบสถวัดใหม่ยายแป้น ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 14.30 น. โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นประธานในพิธี ณ มณฑลพิธีวัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ร่วมบุญยกโบสถ์ยกชะตาชีวิตสอบถามโทร 096 256 5142 หรือติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook วัดใหม่ยายแป้นครับ
ขอได้เพิ่งเข้าถึงพระนิรพาน ขอสัพพญาณพระเป็นจังหวาทชัดทัชัยยาไสส่องให้มุงสงสารบ่อนเคยทอง แนวมองอย่าได้ผ่าน สงสารอย่าได้เวียน อย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิ่งอันสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังยิ่งหมายขอบถวายย่อยืนลำลืนย่อถึงธรรมอเลิงอยู่วาง